ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาแก้บวชแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังนึกเมนูไม่ออกค่ะ วันนี้ก็มีเมนู มะเขือยาวผัดปลาชิงช้างมานำเสนอนะคะ เคยกินกันไหมคะ ก็ง่ายๆนะคะ แค่มีกระเทียมและก็พริกสด มะเขือยาว ปลาชิงช้าง ตั้งกระทะค่ะ ใส่กระเทียมกับพริกสดลงไป ใส่น้ำมันด้วยนะคะ เปิดไฟให้ร้อนแล้วก็ใส่ปลาชิงช้างลงไปเลยค่ะ ปลาชิงช้างเนี่ยเป็นปลาชิงช้างที่เราแกะแล้วนะคะ แกะเอาหัวออก เอาก้างออกค่ะ นั้นก็ตามด้วยมะเขือยาวนะคะ ก็ส่วนผสมก็มีน้ำปลาสองช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เครื่องปรุงก็ง่ายๆแค่นี้นะคะ เราจะได้ความนัวของ ปลาชิงช้างค่ะ เมนูง่ายๆก็มีแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะ ถ้าใครทำออกมาแล้วรสชาติเป็นยังไงก็กดไลค์ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ